สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ค่ะ ทุกคนค่ะ เนื่องจากก็ได้ไปส่งชาไข่มุกยูโดมานะคะ ทุกคนวันนี้ ฮ้อนหลายค่ะ พี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศค่ะ ตอนนี้กับเวลาประมาณสี่โมงครึ่งเนาะค่ะพี่น้องแดดแห้งหลายค่ะ อันนี้คือชุดที่เราไปส่งชาไข่มุกกันค่ะ น้องเบิ่ง ชมบรรยากาศรอบๆค่ะพี่น้อง อันนี้ร้านของหญิงเองโอ้แดดกระแดดเนาะ ม่านกับไปท่านแนวลงยังค่ะ ไปพาพี่น้องทั่วบันแพงก่อนค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นบรรยากาศอ่าอยู่ซอยข้างเซเว่นบันแพงนะคะ ซอยข้างเซเว่นบ้านแพงนะคะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศค่ะทางเขาบ้านแพงนะคะ พี่น้อง บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดสารคามค่ะ บรรยากาศค่ะ มื้อวันที่หนึ่ง ไอ้ก็ประเทศเปิดมันมาค่ะ มื้อนี้ วันที่เท่าใดล่ะ มื้อนี้วันที่สอง ตลาดเปิดค่ะพี่น้อง เพิ่นมาฉีดวัคซีนแล้วอันกับเปิดโลดพะนะตลาดพะนะ เนื่องจากตลาดปิดไปนานถึง สามอาทิตย์ค่ะ เพิ่นก็มาเปิดเพิ่นก็บอกว่า อ่า ได้รับวัคซีนหมดแล้ว ขออนุญาตอ่าเปิดตลาดได้เด้อพะนะ เพิ่งเปิดค่ะพี่น้องตลาดบ้านแพงค่ะ ประเทศเปิดตลาดเปิดค่ะพี่น้อง ยุคนี้ค่ะ ต้องสู้ค่ะ ไม่สู้ก็อดตายค่ะพี่น้องค่ะ ร้านขายเสื้อผ้าค่ะ ตลาดอาจสิบ่ทันได้หลายแหน่ ร้านขายเสื้อผ้า มีร้านขายเสื้อผ้าร้านขายผัก ขายลูกชิ้น ขายเนื้อแห้ง ขายปลาค่ะพี่น้อง แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยล่ะค่ะ ก็คือยาดองอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยาดองค่ะร้านยาดอง ขายน้ำคือเก่าค่ะพี่น้อง น้ำค่ะ ไข่ ไข่ค่ะ ไข่ไก่ยาดอง หมูทอด ไก่ทอดค่ะ แล้วก็
เป็นลูกชิ้นทอด
ต่อไปก็สิเป็นลูกชิ้นทอดค่ะพี่น้อง อยู่ข้างเซเว่นเหมือนแพงคือกันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยค่ะพริกขี้หนูจากสวนค่ะ เผ็ดมาก พริกขี้หนูเป็นหยังคือเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ อยากรู้ ให้คำตอบอัน ชาไข่มุกนะคะพี่น้อง
คือว่าไม่ได้หยังก่อน
เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ไปเขายายไม่ยายแตนค่ะพี่น้องใครอยากรู้ว่ายายแตนคือใครค่ะยายแตนก็คือ อ่าไม่ยายขายไก่ทอดฟูงามๆใจดีใจยีย่วงค่ะเซเว่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอ่ะค่ะเซเว่นมันแพงนะคะพี่น้องเพิ่นสิเปิดซุมื้อเลยค่ะ พี่น้องขายเอ่อ
ไปแต่น้ำไปโลดปะ
ตีนไก่
อันบ่อยู่จะไปนี่เนี่ย
ตีนไก่ทอด เนื้อไก่ทอด แล้วก็
ไปจังไหนมาบอกเขา
แล้วก็หมูทอดค่ะ สิ่งที่
ที่เจอ
ไอ้สิ่งที่ขาดบ่ได้นะคะ signature นะคะ พี่น้องซี่โครงค่ะ พี่น้องซี่โครงทอดค่ะ
ชิมได้บ่นี่
สามชั้นทอดค่ะ
ชิมตีนึงได้อโลด
อุ้ยซิมได้บ่มันเอากินโซ่ก็ดู
กินโซ่
เอาไปหยังสาวกันต้องกินโซ่เด้
นั่ง
กินโซ่กินกินโซ่
กินตีนโซ่พะนะนี่ค่ะ พี่น้องหลากหลายเมนูค่ะ คันผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะคะขี่ผ่านกับแวะอุดหนุนได้ค่ะ พี่น้องไก่ทอดหมูทอดตับทอดค่ะซี่โครงทอดค่ะ กระดูกอ่อนทอดค่ะ พี่น้องแซ่บๆค่ะแซ่บดูดนิ้วค่ะยายแตนผ้าวาค่ะ พี่น้องค่ะ
แข็ง
ป๊าดยุคนี้เนาะค่ะแดดแห้งมาได้ก็ต้องสู้นะคะ พี่น้องยุคโควิดค่ะ เราต้องสู้ค่ะ เราต้องสู้นะคะ
เกี่ยวเขาฮ้อนกันนี่
แม่นค่ะ ไอ้ซ้ำมาขายของอยู่ตลาดฮ้อนซ้ำนี่อะคันอดบ่ได้เกี่ยวข้าวก็บ่ได้กินแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ
ไปวัด
แฮ่งไปเกี่ยวข้าวแฮ่งฮ้อนกว่านี้แสงไม่ได้เลย
หมูสี่สิบนะว่ะอันนั้นจานละสิบนะนี่แต่ดอกเป็นเป็นเจแล้วแม่
ป๊าดแดดไหมค่ะพี่น้องส้มบรรยากาศเนาะค่ะ ตลาดบ้านแพงนะคะ ตลาดบ้านแพง ประเทศเปิด วันที่หนึ่งประเทศเปิดวันที่สองตลาดเปิดค่ะพี่น้องเอาลงไปค่ะ เอาลงไป ยุคนี้เราต้องสู้ค่ะ ไม่สู้ก็อดตายค่ะพี่น้องแต่ซ่าไข่มุกก็สู้ตายค่ะ พี่น้อง แต่แต่ซ่าไข่มุกก็สู้ตายค่ะ เพราะว่าจักหน่อยก็สิเอ่อได้เกี่ยวข้าวเนาะวันบัดทีนี้คันได้เกี่ยวข้าวแล้วก็อาจจะได้ปิดร้านสองมื้อสามมื้อไปเกี่ยวข้าวเด้บัดนี้ ไปเกี่ยวข้าวมันได้บ่ได้ใช้รถเกี่ยวเด้ค่ะ พี่น้อง เอาคนเกี่ยวเลยค่ะ ข้าวน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยทั้งข้าวล่มแน่ข้าวน้ำท่วมแน่โอ้จักสิได้ข้าวบ่เด้อค่ะพี่น้องปีนี้
ไปโลดได้อีหยังมันโดนไหม
อืม
ไม่เป็นบ้า
พี่น้องไปเบิ่งร้านค่ะ ไปเบิ่งร้านน้องหญิงต่อค่ะ พี่น้อง แดดค่ะพี่น้อง ปกติแดดสิบ่แรงปานนี้เด้อค่ะ แต่มื้อนี้คือแดดคักแดดแน่แท้บุ ชมบรรยากาศ อืมเสือก โอ้ บรรยากาศคือร้อนมาก มื้อนี้น้องชาไข่มุกบ่ได้พักเลยค่ะพี่น้องคะ ลูกค้ามาเรื่อยๆคือจั่งมื้อวานล่ะค่ะพี่น้องยอดยังปังคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้นะคะน้องชาไข่มุกก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้องชาไข่มุกขอเอ่ออนุญาตไปขายของก่อนเด้อค่ะพี่น้องก็ฝากช่องน้องหญิงสาวชาไข่มุกนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ